เฮ้ยเพื่อนวันนี้แม่เราให้ตังค์มาเยอะอะ จะไปซื้อของกินกันไหม
ไปดิไปดิเรากำลังหิวพอดี
ใช่ใช่เราอยู่เหมือนกัน
ไป
นั่งนั่งนั่ง
อร่อยจังเลย อร่อยแกเรื่องอีกนะ
ก็ดีเหมือนกันเนาะเพื่อนเนาะ อร่อยจังเลย ใช่ใช่ แล้วงานนายเลี้ยงพวกเราอีกนะ
อิ่มละไปกันเถอะไปเล่นฟุตบอลกัน เฮ้ยแกชายคนนั้นหล่อว่ะอุ้ยหล่อ อุ้ยน่ารักอ่ะ
เราก็
อุ้ย
ชอบอยู่นะ
เฮ้ยเราก็ว่าอยู่นะ
เฮ้ยแกเสียงกี่ไปแล้วไปมาตัดขาแป้งกันเถอะ
ไปเพื่อนไปห้องพยาบาล ทำแผลกันเพื่อน
เอ๊ะ ทำไมโรงเรียนของเราสกปรกจังเลยเนี่ย ดูสิ มีทั้งขวดน้ำถุงพลาสติกถุงนมและยังเป็นจานกระดาษอีก ใครนะทำกันได้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เราจะปล่อยให้โรงเรียนสกปรกแบบนี้ไม่ได้แล้ว เราต้องไปปรึกษาเพื่อนๆ เพื่อนๆ เมื่อกี้น่ะ เราเดินผ่านต้นไม้หินอ่อนนะ เราเห็นเศษขยะเต็มเลย มีทั้งไม้เสียบลูกชิ้น ขวดน้ำ และถุงพลาสติกเต็มไปหมดเลย เราควรทำยังไงกันดี
เออ เราก็ว่าได้ข่าวเหมือนกันว่ามีนักเรียนโดนไม้เสียบลูกชิ้นแทงที่หัวเข่า
นั่นสิ เมื่อเช้านี้เราก็เห็นเหมือนกันนะ มีเลือดด้วย
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปบอกแม่ค้าให้ ใช้จานแทนถุงพลาสติก ใช้ส้อมแทนไม้ เสียบลูกชิ้นนะ
อืม เธอล่ะ
ส่วนเราคิดว่าพวกเราน่าจะไปนำเสนอที่ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการทิ้งขยะ
อืม
เดี๋ยวเราไปแยกขยะเองและนำขยะรีไซเคิลมาประดิษฐ์สิ่งของ
โอเค งั้นก็ดีนะ
ป้าคะสวัสดี
คือตอนนี้หนูคิดว่าโรงเรียนของเราสกปรกมากเลยค่ะ โดยเฉพาะถุงพลาสติกและไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ หนูอยากจะให้ป้าเปลี่ยนการใช้ค่ะ คือใช้จานแทนถุงพลาสติก และใช้ช้อนส้อมแทนไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ ป้าพอจะทำได้ไหมคะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ ป้าคะ ขอบคุณค่ะป้าที่ไม่ใช้ถุงพลาสติก แค่นี้โรงเรียนของเราก็สะอาดขึ้นแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้หนูจะมาประชาสัมพันธ์ ร่วมใจแยกขยะก่อนทิ้งเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ตอนนี้โรงเรียนเราสกปรกมากเลยค่ะ ก็อยากให้พี่ๆทุกคนร่วมใจ ไม่ใช้ถุงพลาสติก หลังจากที่แม่ค้าเปลี่ยนจากถุงพลาสติกเป็นจาน เปลี่ยนมาใช้ส้อมแทนไม้เสียบลูกชิ้น เด็กนักเรียนทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาด และร่วมใจคัดแยกขยะก่อนทิ้ง ทำให้โรงเรียนบ้านเมืองปักสามัคคี สะอาดปราศจากขยะ เป็นโรงเรียน ZERO WASTE School ระดับดีเด่นทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต 3 และผ่านการประเมิน ZERO WASTE School ระดับดีเด่น จากกรมส่งเสริมสิ่งแวดล้อม